อ้าวสวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม AvatarStar นะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาแต่งตัวในเกมนี้นะครับมันแต่งตัวได้ครับเราจะแต่งเป็น กัปตันแจ็คแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งเล่นนะก็ เพิ่งเล่นเห็นบอกแต่งตัวได้ด้วยก็มาแต่งกันดีกว่าครับ กัปตัน แจ็ก สแปร์โรว์ <laughs> เราจะมาแต่งเป็นกัปตันแจ็คกันดีกว่า กัปตันแจ็ค เริ่มต้นที่ ผิวดีกว่าฮะผิว นะครับเป็นผิวว่าเราจะเอาผิวแบบไหนครับ นะผิวแบบควายอะไรเงี้ยก็ได้ครับแต่งไปเรื่อยๆมีอยากแต่ง เกมนี้ฮะเขา เหมือนให้ผิวมาแบบอย่างนี้อยู่แล้ว อยากจะแต่งเป็นสไปเดอร์แมนอวตารอะไรเงี้ยแต่งได้แล้ว ส่วนกัปตันแจ็คเราเนี่ยเอาแบบผิวแบบนะเข้มๆมีรอยสักหน่อยนึงเท่เลยอะไรเงี้ย ส่วนลูกตากัปตันแจ็คจะ อย่างนี้แล้วนะครับ เราได้ศึกษามาดีเรียบร้อยแล้วว่าแต่งยังไงนะฮะ อย่าตกใจ โอเคครับ พอลูกตาเสร็จต่อไปจะไปเป็นปากนะครับนี่ฮะปากของกัปตันแจ็ค มันไม่น่าใช่อย่างนี้นะ ยังไงวะ เวละ ฟันหล่อ กัปตันแจ็คกูฟันหล่อโอ้โหเย็บปากด้วยแม่งโหดมาก นี่อุ้ยเหี้ยเท่อันนี้โหดไปกัปตันแจ็ค แบบปกตินี่ว่ะ นี่มันดูโหด ยีฟันทั้งวันนะครับอันเนี้ย เมื่อยปากกันพอดีไม่ได้ครับเราต้อง น่ารักหน่อยวันนี้มันก็ยิ้มแฉ่งไปนะ เอาแบบน่ารักน่ารักนะกัปตันแจ็คคนนี้น่ารักมากคนนี้ ต่อไปเป็นจมูกครับ จมูกกัปตันแจ็คเขาจะเป็น ดั้งของคนต่างประเทศน่าจะเป็นอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ดี อย่างนี้เหมือนแมวดีน่ารักโอเค หูเอาแบบปกติดีกว่าครับ ง่ายๆหนวดของเขานี่ฮะเท่ดีทุย อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับแต่เราจะเอาแบบ นี่ฮะมันมัดเนี่ยมัดเหมือนทรงผมเขาอะเนี่ยฮะผม ทรงผมโอ้โห แมงมีหนวดแล้วดูผมก็ เย็ดหัวเห็ดหัวเห็ดนะ นี่ก็เป็นทรงกินเกรียนนะเกรียนสามด้านอะไรอย่างนี้ โอ้กัปตันแจ็คมึงให้อินเตอร์ไปละ นี่ครับทรงผม ผมเขาจะออกเป็นทรงน้ำตาลน้ำตาล เราต้องปรับเป็นน้ำตาลโอเคครับ ส่วนที่มัดผมเราต้องสีแดงๆหน่อยนี่โอเค ต่อไปเป็นหมวกครับ หมวกไม่ได้มันต้องเป็นโจรสลัดอยู่แล้วหมวกนี่รอเบยอะ โอเคครับรอเลย เรียบร้อย ต่อไปเป็นหมวกเอาสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วกันโอเคครับ ดำน้ำตาลน้ำตาลโอเค ต่อไปเป็นเสื้อผ้านะเสื้อผ้าของเขานี่ถ้าเราต้องกดเพิ่มเป็นทีละอย่างนะเนี่ย กดนี้ปุ๊บจะไม่กดกางเกงเลยมันก็เปลี่ยนเลยต้องกดทีละอย่างเนี่ยแก้ไข เราทำให้ดู โอเคครับ ปึ๊บนี่ฮะ ส่วนเสื้อของกัปตันแจ็คนี่ก็ อันนี้มันก็น่าใช่อยู่นะแต่มันสั้นๆไปไม่รู้นะ สั้นๆไงไม่รู้ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้แขนยาว แต่กัปตันแจ็คนี่ เสื้อเขาเหมือนเสื้อยืด คอวี ใช่ไหม คอวีก็ต้องเป็นแบบ เนี่ยคอวีเมียนี่อันเดียวแหละครับ นะ ปรับให้เป็นสีขาวให้หมดครับนี่ ปรับให้มันขาวๆให้หมดเลย นะครับ ตอบเอ้าลืมนี่ว่าต้องมาผมไม่รู้ทำยังไงผมก็เพิ่งเล่นกันต้องมาเพิ่มเงี้ยวเองแล้วกัน นะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นเสื้อคลุมของกัปตันแจ็คสีดำครับ สีดำเราจะไม่มีสีขาวจะออกแนวเหลืองๆดำๆแนวอย่างนี้ฮะ จะออกทองๆดำๆเหลืองๆนะครับ ต่อไปเป็นกางเกงใช่ไหมล่ะกางเกงเรา ของกัปตันแจ็ค จะมี โอ้โห ใส่อย่างนี้อย่าใส่เลยดีกว่านะฮะ กางเกงนี่ อันนี้มัน เหมือน assassin ไปครับเหมือน assassin ไปอันนี้ก็ ใช้ได้อยู่ อันนี้มีสายคาดก็เอานี้ดีกว่า เพราะว่ามีสายคาดไง ออกแนวน้ำตาลหน่อยสายคาด แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นเทาๆดำๆเทาๆจะมาฝั่งนี้นิดนึงโอเค ตรงนี้ก็ ออกเหมือน ผ้าชาวบ้านครับ นะ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ลงมาให้มันคุมอย่างเงี้ยนะฮะดูความแตกต่างฟึบ จะได้ไม่ต้องใส่ในกางเกง ต่อไปจะเป็น รองเท้าอะส้นตีนอะไรอย่างงี้ ถุงมือ เฮ้ยกัปตันแจ็คใส่ถุงมือป่าวะ เฮ้ยมันเท่ดีอย่างงี้ เหมือนมัมมี่เลยวะ เฮ้ยนี่มันก็เท่ดีนะเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาไหนดีวะ มันเท่เหมือนกันนะเนี่ยเรา ไม่ใส่ดีกว่าว่า ยังไม่ต้องไปใส่มันหรอกถุงมือนะครับ มาใส่ถุงเท้าดีกว่า จบเลยฮะรองเท้านี้ ถุงมือมือเปล่านะนายแจ็คเราสู้มือเปล่าอยู่แล้ว นะไงเจ๋งเลยกัปตันแจ็คเราต่อไปเป็นเครื่องประดับนะครับ เนี่ยมีเอ้าไอ้เหี้ยเราไปติดอะไรหน้าผากนะต้องมาอยู่ตรงปากเนี่ยเหี้ยแล้ว ต่อไปเราใช้ ไม่เอานี่นะดูศีรษะก่อน นี่ ปิดตาไหม อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยปากหมา ผมว่าปิดตาแหละเท่ดี นะครับ แล้วก็ต่อไม่ได้ดิ ต่อไปเป็นเสื้อประดับเสื้อที่ประดับเสื้อเราก็ต้อง กล้องแล้ว กัปตันแจ็คใช้กล้อง แล้วก็กางเกงที่ประดับกางเกงอันนี้อะไรเนี่ยกระบี่ติดหลังวะ นี่เลย นี่ ดาบสปาร์ตา โอเคครับเสร็จแล้วไงต่อครับเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จ ผมซื้อได้ปะใส่ท้ายกัปตันแจ็คหน่อยนี่ กัปตันแจ็คเป็นเกย์แล้วล่ะกู เรียบร้อยครับซื้อแม่งเลยโอเค เยอะซื้อได้แล้วครับเราได้กัปตันแจ็คมาเป็นของเราแล้ว เย้ กัปตันแจ็คเรารอเบอร์ <laughs> เนี่ยเราจะเข้าไปเล่นสักตาสองตานะครับ เราก็เล่นมาจะเข้าเล่นเลยดีไหมเนี่ยครับ เขาเล่นก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวมันให้ up skill อะ up ไป มาครับเราจะพาเล่นสักตาสองตานะครับหลังจากที่เราไม่ได้ cast เกมมานานก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ กัปตันแจ็คเราได้มาแล้วเย้ เราเล่นแบบสุ่มฮะ แม่งสุ่มไปเลย เย้ เย้เราได้กัปตันแจ็คมาแล้ว <laughs> ด่านอะไรเนี่ยครับ ด่านชิงธงอ่ะ <laughs> มาเบย <laughs> 11 10ติงติง ติง นี่ครับกัปตันแจ็คเราเย้คนหล่อเลย เย็ดเค เย้โอ้โห มา ยอดเลย เล่นเนี่ย นี่เป็นด่านชิงธงนะครับ นะฮะ นะฮะ อยู่ไหนวะฮะ อยู่ไหนวะฮะ ออกมาสิครับผมจะยิงให้ไส้แตกเลยอือหือยิงโอ้บินเลยอะ ปะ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  อุ้มนั่นอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อือหือมันมากครับโอ้โหโอ้โห <laughs> มันแต่คนเล่นแหละครับคนดูก็ นี่ฮะ เราต้องเล่นอย่างนี้ครับ เล่นมั่ว <laughs> เราเล่นมั่วครับ ใครมันขึ้นไปบนนั้นครับไม่มีที่จะไปแล้วครับเฮ้ย เอาดิมาดิ มา นี่ครับนี่คือที่สลายม็อบ สลายม็อบสลายไม้ถูพื้นน่ะมึงรู้จักป่ะ เออมา สลายม็อบสลายม็อบ สลายม็อบ อะไรวะกูใส่ให้สลายม็อบแล้วมันยัง ตายอีกโอ้ มากูสลายม็อบ เฮ้ยเราขึ้นมาอยู่เอาตกลงมาได้ไงวะ บึ้มบึ้มบึ้ม ตายดิเออตายแล้ว อุ้ยบินบินเอาตายนี่ว่ะ กลับไปยึดธงก่อนเอออะไรวะมาจากไหนวะเฮ้ย เอาอะไรวะ มาจากไหนวะ นี่พังเครื่องเพื่อนเลย เอาอันนี้เรายึดแล้วนี่ว่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมมึนนะฮะพักนี้ บึ้มปึ้ม ลด damage 700เอ้ย170 700อะไรล่ะอือหือ ปะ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 100 นัดเลยอย่างเงี้ย บึ้มโอ้ เอาค้างเอาตาย เอา โห งงเลยเรา ปฐมพยาบาลนี่คืออะไรครับ อยากบินนะครับ คุณอยากบินนะครับนี่เรียบร้อย อย่าทำผมเลยผมเป็นพึ่งเด็กหัดเล่น เรายิงมั่วครับ สลายม็อบมามึงเจอกูสลายม็อบเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เพิ่มเกาะก่อน ยี่ไม่หายตัวได้ไงวะ เอ้ย ไอ้เอ้า อะไรอ่ะไอ้เลขสี่นี่คืออะไรวะ อันนี้เหรอไอ้ที่ตีบวกเหรออ๋อน่าจะใช่ อือหือ ปะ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  เอ้า มันอยู่ไหนวะนี่ฮะ บึ้มตายตายเย่ตายเรียบร้อยครับ ขอแอบก่อนน้ำนึง แม่งไม่มีใคร ตั้งที่พยาบาลให้กูเลย เนี่ยเจอแล้ว อบอุ่นใจฮะอยู่ในที่พยาบาลแล้วอุ่นใจ อุ่นใจครับ เราไปบวกกันดีกว่า อุ้ย ที่วิ่งของเกมนี้ก็กดลำบากหน่อยนะต้องกด control เอ้า <laughs> ตกใจอยู่ดีลงไปนอนเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรครับ เรามาใหม่ได้นี่ บวกมันอุ้ย sniper อีริก อีริกอีริกอีริก นี่มีที่ barrier ซ้อนกลับนะเว้ยเฮ้ย บึ้ม ตับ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 บึ้ม บับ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 เอ้าเย่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรอยู่ข้างหลัง รู้จักที่สลายม็อบไหม มึงจะมาไฟกูอะ บึ้ม บินไกลเหลือเกินเอ้า จะตายก็ตายง่ายเหลือเกิน ทำไมเรารู้สึกว่าเรากากมากอุ้ย บึบ ลด damage น้อยยังวะ มา บึ้มโอ้ยิงมั่วเลยครับเนี่ยยิงขี้แตกกระจายเลยยิงกันขี้แตกกระจายเลย เกมนี้มันอยู่นะ มันตรงที่มันบูแหลกนี่แหละครับ บูมั่วด้วย <laughs> ใครชอบแนวบูบูอย่างนี้ก็มาเล่นด้วยกันได้ นะฮะ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับตอนนี้ เล่นอยู่คนเดียวตายตาย มาสิครับ มาสิครับ อยู่ไหนล่ะครับ อยู่นี่ไงเฮ้ยมันเกิดตรงนี้นี่ว่าจุดสปาวแม่ง ยืนยิงชิวเลยกู อะไรล่ะ เอาจะเอา หรือจะเอาหรือ มาโอ้โหเยอะมากเฮ้ยไอหูกระต่ายไอหูกระต่ายไอหูกระต่ายกูกระต่าย ตาย triple kill ปุ๊บบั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 บ100 นัดก็ดีอย่างเงี้ยขอ reload ก่อน reload เร็วๆเอาเฮียโดนยิงตายทั้งนั้นรีบกูธงเร็วๆรีบกูธง reload เจอที่สลายม็อบกูไหมฮะ แจ็คสไปโร่ใช้ไม้กระบองนั่นแหละคราวนี้ กัปตันกูใช้ไม้กระบองเอาเปล่ามึงเอาวะล่ะฮะ ไม่เอาไม่เอาเอา100 นัดก็ได้ มันจีเกล มันจีเกล เร็วเร็วเร็ว snipe มี snipe โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย แล้วกูจะกู้ธงเว้ย บึ้มเฮ้ยใครยิงอะไรใครยิงอะไร บึ้มบับบับบับ ไอกระต่ายมอมมี่ เราโดนกระต่ายมอมมี่ยิงครับ กระต่ายมอมมี่กระต่ายมอมมี่ สาดอย่างเดียวแล้วเรา อุ้ยใครยิงหลังใครยิงตูดกู แม่ ยิงอยู่ตั้งนานไม่รู้ เอาตายละเฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้ชิ้นนี้แหละไอ้ชิ้นนี้แหละที่มันยิงตูดเราอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ เราต้องขึ้นไปเคลียร์ก่อนอุ๊บนี่มึงรู้จักกัปตันแจ็คน้อยไปแล้ว สร้างขึ้นมาเอง เอาไง มึงจะสลายม็อบกูเปล่า อย่า มีดมันแรงครับไอ้พวก sniper เนี่ย แม่งเกรียนตรงหายตัวนี่แหละครับ มันหายตัวได้ด้วยแหละ มันเกรียนตรงนี้แหละ กระต่ายไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายมึงไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายมอมมี่มึง อยู่ไหนมึงกูจะชนะแล้วนะเอาเฮ้ยกูจะชนะหรือมันจะชนะวะ กูจะชนะดิเออกูต้องชนะเอาเออใช่ เหลืออีกธงเดียวก็ชนะแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะ บึ้ม ลอยกันเป็นหน้าเป็นตากันหน่อย บึ้ม ที่สลายม็อบ รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า อ๋อไอ้นี่อีกแล้วนะฮะ ซุ่มยิงจริงๆยิงไปยิงไปบับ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 บัมบัมบัม มันมาก นี่เราเล่นสายแทงนะเกมนี้มี3สายอะสาย snipe สายแทงและสายยิวนะ น่าจะนะ มันเป็นสาย assassin นะสาย snipe ผมเรียกในแนวภาษาไทยแล้วกันครับ พอดีผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ นะฮะบึ้มโอ้โหสังหาร เออใจเย็นมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มันมาจากไหนของมันวะเนี่ย เก่งกันเหลือเกินเก่งกันเหลือเกิน เก่งกันเหลือเกิน บึมบัมบึมบัมเลยฮะบ้านนะฮะบึมบัม เอออะไรเยอะแยะวะ กูมีโล่กูมีโล่ไล่ฟันมันไล่ฟันมัน กระโดดไปฟันมัน ไม่เอาเฮ้ยค้างเอาโอเคมาแล้ว โอ้โหเยอะว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย จะเอาครับอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโหมันโหมันบวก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  แอะ ชนะโอ้โหเราตายพอดีมันชนะเลยมีดแม่งบวก4เย็ดเค ฆ่า12ตาย13โอ้โห เดี๋ยวต้องปรับปรุงฝีมือแล้วล่ะครับ นะครับ เปิดฮะ เปิดอะไรดีอันนี้กัน150โกโอเค เยอะมากครับเดี๋ยว ถ้าเต้นมึงนี้ ไม่เหมาะสมก็เป็นกัปตันเลยนะครับ โอเคครับพอแล้วครับวันนี้ เราแคลสแค่นี้พอแล้วครับ ก็ ขอบคุณนะที่คอยติดตามคอยกดซับกดไลค์นะครับก็ ขอบคุณครับแค่นี้แหละครับสวัสดีจ้า